献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 13 มิถุนายน ฝึกตน ชีวิตหนึ่งของคนเรา อันดับแรกจะต้องแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับวัตถุก่อน อันดับต่อมาจึงแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน สุดท้ายค่อยแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับจิตใจของตนเอง เช่นเดียวกับไก่ชนมากฝีมือ หากอยากฝึกตนจนประสบความสำเร็จ จะต้องผ่านกระบวนการอันยาวนาน ขั้นแรกไร้ซึ่งกำลังหรือความเชื่อมั่นใด แต่กลับมุทะลุบ้าบิ่น เหมือนนักเลงข้างถนนที่คอยโหวกเวกหาเรื่องไปเรื่อย ขั้นที่สอง มีความทะเยอทะยานต้องการเอาชนะ เหมือนวัยรุ่นที่วิพากษ์วิจารณ์การเมือง เขียนบทความโจมตีความโสมม สรรเสริญความสุจริต ขั้นที่สาม แม้ร่องรอยความต้องการเอาชนะจะดูเหมือนสลายไปจนสิ้น แต่พลังชีวิตในแววตายังคงอยู่ แสดงว่าไฟยังไม่มอด ง่ายแก่การถูกยั่วยุ มาถึงขั้นสุดท้าย โง่ๆ ทึมๆ นิ่งเงียบไม่แสดงความรู้สึก ตนเองมีเคล็ดลับ แต่เก็บงำไว้ไม่แสดงออก ไก่ชนเช่นนี้เมื่อก้าวลงสู่สนาม จึงจะสามารถชนะโดยไร้สิ่งกีดขวางใด